สวัสดีนักอ่านและนักเขียนที่น่ารักทุกๆคนจ้า วันนี้เนี่ยการัญญามีนิยายที่การัญญาเนี่ยค่อนข้างประทับใจมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักกัน เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นนิยายรักที่ดำเนินเรื่องผ่านการใช้ชีวิตของตัวละคร2ตัว ที่ทั้งคู่เนี่ยจะต้องตามหาสิ่งที่ตัวเองต้องการในชีวิต ผ่านสังคมการทำงานที่มีทั้งคนที่ยินดีและก็ไม่ยินดีกับเราได้อย่างน่าสนใจ เพราะฉะนั้นแล้วมาฟังรีวิวนิยาย by การัญญากันดีกว่ากับนิยายรักเรื่องนี้เลยจ้าคืนที่ดาวเต็มฟ้า 1999 ผลงานการรังสรรค์นิยายที่เกิดจากความตั้งใจของคุณนักเขียน buabaleeba คืนที่ดาวเต็มฟ้าเป็นเรื่องราวของหญิงสาวลูกครึ่งนามว่าอามิเลีย อามิเลียนั้นต้องมาฝึกงานที่ประเทศบ้านเกิดของมารดาตัวเอง ทั้งๆที่ความจริงแล้วนั้นในชีวิตของเธอเนี่ยไม่ต้องทำงานก็ยังได้ อามิเลียเนี่ยไม่มีความฝันและก็ไม่รู้ว่าชีวิตของเธอเนี่ยยังต้องการอะไรอีกหรือเปล่า เพราะว่าในเมื่อชีวิตของเธอนั้นมีครอบครัวเป็นคนจัดการให้และก็ยังคอยสนับสนุนสิ่งต่างๆที่เธอต้องการอีกด้วย ผิดกับชายหนุ่มหน้าตาดีที่เกิดที่เมืองไทยนามว่าโบ๊ท โบ๊ทนั้นต้องทำทุกวิถีทางที่จะทำให้ความฝันของตัวเองนั้นเป็นจริง และสถานที่ที่จะทำให้โบ๊ทนั้นขยับเข้าใกล้ความฝันไปได้อีกขั้นนั่นก็คือ การที่เขาเนี่ยจะได้มีโอกาสเข้าไปทำงานในค่ายเพลงดังๆ ทั้งอามิเลียและก็โบ๊ทเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้ามาทำงานในค่ายเพลงดัง แต่เส้นทางที่ดูเหมือนว่ามันจะเรียบหรูเนี่ยมันกลับต้องมีขวากหนามทุกคน เมื่ออามิเลียตัวแทนหญิงสาวสมัยใหม่เนี่ยต้องมาพบเจอกับหัวหน้างานที่ยังทำระบบเก่าคล่ำครึทุกสิ่งทุกอย่างในที่ทำงานผ่านหัวหน้าคนนี้นะจะต้องอยู่ในกรอบหลุดนอกกรอบออกไปไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เนี่ยหัวหน้างานจึงไม่ค่อยพอใจอามิเลียเท่าไหร่นัก ส่วนตัวของโบ๊ทเองเนี่ยก็จะต้องทำงานอย่างชิงดีชิงเด่นกับเพื่อนร่วมงานอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ากฎเกณฑ์ที่บริษัทตั้งขึ้นเนี่ยทำให้ทุกคนจะต้องแข่งขันกัน เพื่อที่จะได้ชิงตำแหน่งพนักงานประจำได้แค่เพียงคนเดียวเท่านั้น เส้นทางการตามหาความหวังความฝันและความมั่นคงของชีวิตจะเป็นอย่างไร ทุกคนสามารถมาติดตามอ่านกันต่อได้ฟรีๆที่แอป Read อะไรนะจ๊ะ การัญญาบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยพล็อตเนี่ยน่าสนใจมากๆทุกคน เป็นนิยายรักที่ดำเนินในเรื่องผ่านการใช้ชีวิตในสังคมทำงานของตัวละครหลัก2ตัว ที่ถึงแม้ว่าเป้าหมายในชีวิตจะแตกต่างกัน พื้นฐานการใช้ชีวิตก็แตกต่างกัน แต่เมื่อชีวิตเนี่ยเริ่มเข้าสู่สังคมการทำงานชีวิตของทุกคนเนี่ยมันก็ต้องเจอปัญหาเหมือนๆกันทุกคน การัญญาเนี่ยจึงชอบพอยต์หลักตรงส่วนนี้ของคุณนักเขียนเอามากๆ และเมื่อการัญญาได้ลองอ่านเรื่องนี้ดูแล้วเนี่ยการัญญาคิดว่ามันเข้าใจยากไปสักหน่อย เพราะว่าวิธีการบรรยายการดำเนินเรื่องของคุณนักเขียนในเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ค่อยสมบูรณ์มากนัก อันหนึ่งเลยเพราะว่าการบรรยายของคุณนักเขียนเนี่ยไม่ได้เป็นไปในรูปแบบของรูปประโยค แต่จะเป็นการบรรยายผ่านสิ่งที่ตัวละครเนี่ยมองเห็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างมากกว่า การอ่านเรื่องนี้เนี่ยก็เลยต้องอาศัยการตีความค่อนข้างเยอะ แต่ตรงส่วนนี้เนี่ยการัญญาก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ผิดอะไร เพราะว่ามันก็เป็นการนำเสนอนิยายอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจ แต่อาจจะต้องปรับใช้ให้เข้าใจได้ง่ายกว่านี้อีกสักนิด นิยายเรื่องนี้เนี่ยก็จะดูน่าสนใจมากขึ้นจ้า เพราะการัญญาบอกไว้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยทั้งปมแล้วก็พล็อตนั้นน่าสนใจมากๆเลยจ้า สุดท้ายนี้หากนักอ่านหรือนักเขียนท่านไหนชื่นชอบนิยายเรื่องนี้ อย่าลืมเข้าไปอ่านกันเยอะๆ แล้วก็ให้กำลังใจคุณนักเขียนกันเยอะๆนะจ๊ะ และสุดท้ายนี้หากนักอ่านหรือนักเขียนท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์กดใจและกดติดตามการัณยะไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่กับรีวิวนิยาย by การัณยะเรื่องหน้าจ้า